โอเคฮะตำรวจเรียบร้อยฮะอุ๊ยขอโทษชน
ก็สวัสดี วันนี้อยู่กับ N T P Channel เย็ดเป็ดเย็ดเป็ดเย็ดเป็ดฮัลโหล ได้ยินเสียงบ่ วันนี้ก็จะมาสอนทำกับดัก ประตูเตะคนนะฮะ
ผ่านเรียบร้อยฮะก็หา
เตะได้จนตาย
ตอนนี้ ขับหนีตำรวจลงกลมนะขับหลบหลบหลีกเอาไว้
ไปดูกันเลยว่าจะเถื่อนขนาดไหน
ใน จี ที เอวี
อ่า
ถ้าเราหลบในที่มืดอะตำรวจจะมองไม่เห็นเรา
กับดักนี้ก็ไว้สำหรับ โอ๊ยกูไม่เอาบล็อกนี้เข้ามา ตายแป๊บ อืมบล็อกอะไรดี
ไกลไหมเอ่ยไกลไหม
กับดักนี้ก็ต้องทำในโหมด
ไม่ไกลโอเคสบายด้วยทางตรง
สร้างสรรค์หรือครีเอทีฟเท่านั้น โอ้ยเชียบมือปิดไม่ แป๊บแป๊บ แป๊บมือ
แล้วเราก็สนามบินเรียบร้อย
อ่ะ มาต่อกัน ได้ท่าถือไหมแล้ว
เหมือนจะต้องเอารถไปส่งเลยนะ
ฮึบฮึบ อ่า ก็จำลองบ้านขึ้นมา
ว้าย ยังสู้สายจะชนอีกนะ เร็ว ก่อนมุ่งหน้าสนามบิน
สร้างตามเลย ก็ ตอนแรกคุณก็เป็นโหมด Survival เล่นกับเพื่อนก่อนก็ได้ครับ อืม โอ้ยเชี่ยเอ้ย บ้านไม่พอดีอีกอะ เอาไม่เป็นไรทำประตูเดียว
เอ๊ะขับรถเข้า
โอ้ยเกลียดทำหลังคา
สนามบินเนี่ยทุกคนเรานะว่า
เออ กูใช้โหมดสร้างเร็ว
เดี๋ยวโอเคครับเจอคนคน
สร้างเร็ว สร้างเร็ว แถวสวิตช์ความยาว เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ห้า หก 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 ไป วับ วับ ไอ้เชี่ย ทำไรบล็อก ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ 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 ปางซ้อนแม่ง อ่า เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน
เพราะอันนี้เขาก็ทวงนะว่า
ขั้นตอนต่อมาก็คือ
เงิน ในการจ่ายเงินเขาก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
เสก command block มาฮะ
อันนี้เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมน้ำมันเอง
วิเชี่ยมือปิดไปอ่ะ วิธีเสกนะฮะ ไม่ต้องสนใจตรงเฮียเป็นนี้นะฮะ มันบั๊กฮะของผม
อันนี้ก็เป็นหนี้เรานะประมาณสองงานแล้วนะฮะก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์เรา
ทับ กีบ เอส พี หรือจะตามด้วยชื่อคุณก็ได้ฮะ command block ฮะ เอ่อ หนึ่งฮะ เยี่ยมฮะ เอาเลยฮะ มาแล้ว command block ฟับ เอาไอ้เชี่ย
เขาบอกว่าเอารถคันไหน ก็ได้เอาไปเลยแล้วจะ
command block เออ
เข้าไป
ขุดลงไปฮะ
ไปดิ
จะวางไว้ข้างนอกหรือข้างใน วางไว้ข้างในดีกว่า เพราะว่าคนส่วนมากมัก
ขอตามดีนะฮะ
ทำไว้ข้างใน นะ อันนี้ก็ช่างแม่ ผมจะมาสอนใส่คำสั่งกันนะฮะ ก็คือ
เปิดประตูด้วยฮะขอบคุณครับ
เอาไว้แกล้งเพื่อนนะฮะ กับรังนี้
ผ่านภารกิจเรียบร้อย
เวลาแบบเพื่อนไปเข้าห้องน้ำก็รีบแบบใครแบบ The Flash
See you
ใครเป็น The Flash ของแท้ก็รีบทำไม่ได้นะฮะ
คืออยากรู้ว่าภารกิจเนี่ยต้องทำยังไงให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาชื่อภารกิจเนี่ยเป็นชื่อคอมพิวเตอร์นะจะมีวิกิพีเดียอยู่
ก็คือ ประตูเตะคนได้ จะไม่ก็ไม่เชิงประตูเตะคนหรอกฮะกับแบบนี้ก็โอ้ยเจสามนาทีแล้ว
ซึ่งก็จะบอกอยู่ว่าเราต้องทำอะไรบ้างคือมันจะเป็นภารกิจแบบ Easter egg อะไรประมาณนี้
รีบทำดีกว่า ใส่คำสั่งเลยฮะ
ที่โซเช่
ทุกๆคนต้องรู้ฮะคำสั่งนี้ทับ Q ฮะ
โอเค
แล้วก็
เขาเรียก
at
อ่าไปไหนกันดีเอ่ยไหนดูซิมีภารกิจอะไรอยู่อีกบ้างนะตรงนี้
p นะ อ่า เยี่ยม แล้วก็
เอ้ยหาตัว L
กดออกเลยฮะ เอาเชี่ยกดออกมาได้ กดตรงนี้ อ่า
โอเคฮะค่อนข้างที่จะ
แล้วก็กบไปเลย
ไกลเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในภาคหน้านะฮะเมื่อผมเข้าไปถึงที่นั่นนะขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับ
ประตู ประตูประตู
จี ทีเอ
อ่า เอาประตูแบบเถื่อนๆนิดนึง
V สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นประตูเหล็ก อ้า ประตูนี่แหละ โอ๊ย ยังมาก
รอแป๊บ
แล้วก็แป้นทองให้มันรู้แหละ
หยุด
โอ้ยชิบหาย
ปัญหาเลยเพื่อน
อืม
รอแป๊บ
ฮึบ มันยังคิวไม่ได้ฮะ โอ้ ปวดหัว กับตัวเอง ปรับเป็นโหมด Survivor ฮะ slash G G A M E game M O game mode อ้าวไอ้เชี่ย M O D E โอ้ย กูละลายตา game mode ศูนย์ฮะ จัดฮะ เนี่ยก็เป็นแบบ อ้ายมึงเข้ามาเล่นเร็ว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 เข้าไปเอาของให้กูหน่อย สมมุตินี่เป็นเพื่อนฮะ ก็สั่งเพื่อนไปเอาของนะฮะ เฮ้ย มึงเข้าไปเอาของให้กูหน่อยดิ เอาดาบมาให้กูหนึ่งนะครับมาให้ด้วย
เฮ้สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ จี ทีเอ
ปึ๊บเปิดประตูเข้าไปฮะเออ
V อีกรอบนะ เดี๋ยวรอบนี้เราก็จะมาทำภารกิจของ
ไอ้สัตว์
แฟรงกี้กันต่อ
สัตว์ มึงฆ่ากูทำไม
แล้วเราก็ต้องลากคน
ไอ้เหี้ยเร็ว นี่สมมุติเป็น
ช่วย อันนี้เลยเหรอ อันนี้คือไอ้แรงเกอร์อ่ะไอ้มนุษย์คอมพิวเตอร์มันชอบโทรมาไงนะแล้วก็มันแบบไม่ชอบใครแล้วก็เดี๋ยวโทรมาตอนนี้ให้เจ้า
อืม จบเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีฮะระวังโดนเตะก้นด้วยฮะ
แฟรงกี้จัดการแล้วมันก็ใช้แฟรงกี้
อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย